ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสารสุขภาพ วันนี้เราขอพูดคุยเรื่องสุขภาพในหัวข้อว่าด้วยน้ำกับมะเร็ง 10 โรคสำคัญที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ตามที่องค์การอนามัยโลกประกาศเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 1988 อันดับหนึ่งได้แก่โรคมะเร็ง โดยเฉลี่ยในทุกๆ 17 นาที 58 วินาทีจะมีผู้ตายจากโรคมะเร็ง 1 คน การเติบโตของมนุษย์มีปัจจัยสำคัญอยู่ 4 ประการ ได้แก่ แสงแดด อากาศ น้ำ และอาหาร ทั้งหมดนี้ส่งผลต่อสุขภาพของคนเรา น้ำมีปริมาตรเท่ากับ 70% ของร่างกาย นับว่าเป็นปัจจัยอันดับแรกที่ส่งผลต่อสุขภาพของร่างกายมนุษย์ ดังนั้นการได้ดื่มน้ำดีที่เป็นธรรมชาติ และถูกหลักอนามัย จึงเป็นหลักประกันต่อสุขภาพที่ดี ทุกวันนี้ในสภาพแวดล้อมที่นับวันมีมลพิษหนักหน่วงขึ้น ท่านทราบไหมว่าน้ำที่ท่านดื่มอยู่ทุกวันเป็นน้ำที่มีสภาพอย่างไรบ้าง เนื่องจากมีมลพิษทางอากาศที่รุนแรง ขณะฝนตก น้ำฝนที่ได้รับมลพิษทางอากาศก่อให้เกิดฝนกรด ฝนกรดไหลเข้าสู่อ่างเก็บน้ำ โดยผ่านน้ำที่ได้รับมลพิษจากโรงงานที่อยู่บนต้นน้ำ มลพิษจากพื้นดินที่ทำเกษตร และมลพิษที่ได้รับจากเขตของแหล่งน้ำตอนบนอยู่ไม่ขาด เป็นสิ่งที่น่าเศร้าที่น้ำในอ่างเก็บน้ำของเรายังมีปัญหาเรื่องน้ำถูกออกซิไดซ์ซ้ำสอง เมื่อน้ำไหลเข้าสู่โรงผลิตน้ำในกระบวนการทำให้น้ำสะอาดโรงประปาจะเติมคลอรีนเข้าไปในปริมาณมากเพื่อฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำ เมื่อน้ำที่ผ่านกระบวนการข้างต้นแล้วจะไหลผ่านท่อน้ำประปาใต้ดินที่มีสภาพเก่าและเป็นสนิม เมื่อไหลเข้าสู่บ่อเก็บน้ำที่อยู่ใต้อาคารที่พักอาศัย ก็จะได้รับมลพิษจากแมลงสาบหนู และแหล่งมลพิษจากอากาศอีก รวมทั้งแท้งน้ำสูงที่มักไม่มีการทำความสะอาดบ่อย สุดท้ายน้ำจึงจะไหลออกจากหัวก๊อกน้ำและถูกนำไปใช้ ท่านคงทราบแล้วว่าน้ำที่ท่านดื่มกินกันอยู่ทุกวันเป็นเช่นนี้ ขณะเดียวกันเราก็ยังใช้น้ำดังกล่าวนี้มาใช้ในการเพาะปลูก และใช้ในด้านอื่นๆ อีกมากมาย เมื่อสารปลอดอนินทรีย์ที่ปล่อยออกมาจากโรงงานเข้าสู่ร่างกายสัตว์หรือต้นพืชแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นสารปลอดอินทรีย์ สารปลอดอินทรีย์เหล่านี้จะเข้าไปอยู่ในกระบวนการของห่วงโซ่อาหารที่กุ้งกินจุลินทรีย์ปลากินกุ้งเป็นต้น สารปลอดจะสะสมไปเรื่อยๆตามลำดับขั้นในห่วงโซ่อาหาร มนุษย์เรามักเป็นผู้บริโภคระดับสูงสุดในแต่ละห่วงโซ่อาหาร จึงมีโอกาสสะสมปลอดมากที่สุด สุดท้ายเราเท่ากับได้บริโภคดินจากน้ำเข้าไป เมื่อมีการดื่มกินน้ำจากแหล่งน้ำที่ได้รับมลพิษจากช่วงต่างๆ เราจะมีหลักประกันที่จะรอดพ้นจากโรคมะเร็งได้อย่างไร ท่านอาจคิดว่าถ้าเป็นเช่นนั้นก็ต้มน้ำให้เดือด ปัญหาก็จะหมดไป อันที่จริงน้ำที่เราใช้อยู่ถูกแบ่งออกเป็นน้ำเป็นและน้ำตาย2ประเภท น้ำเป็นเป็นน้ำที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการต้มให้สุก เมื่อน้ำต้มสุกแล้วก็จะเรียกว่าน้ำตาย ถ้าเรานำไปรดน้ำต้นไม้ เลี้ยงปลาปลาก็จะตาย ดอกไม้ก็จะเฉา อย่างเช่นผักเมื่อผ่านกระบวนการปรุงด้วยความร้อนสูง สารอาหารก็จะถูกทำลาย ในประเทศยุโรปจึงส่งเสริมให้ผู้คนรับประทานผักสดกันมากขึ้น น้ำก็เป็นเหตุผลอันเดียวกัน ปกติเรามักเคยชินกับการดื่มน้ำที่ต้มให้เดือดแล้วปล่อยให้เย็น เป็นที่ทราบกันว่าน้ำประปาจำเป็นจะต้องเติมคลอรีนเข้าไป เพื่อทำการฆ่าเชื้อ เมื่อคลอรีนเข้าไปเกิดปฏิกิริยากับสารสังเคราะห์อินทรีย์ที่อยู่ในน้ำจะทำให้เกิดสารอย่างหนึ่งที่เรียกว่าคลอโรฟอร์มขึ้น สารตัวนี้เป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่ง เมื่อน้ำต้มถึง 100 องศาเซลเซียส สารคลอโรฟอร์มจะเกิดขึ้นถึงขีดที่มากที่สุด เมื่อหยุดให้ความร้อนต่อไปสารคลอโรฟอร์มก็จะอยู่ในน้ำทั้งหมด เพราะฉะนั้นจะต้องเทน้ำออกจากกระติกน้ำร้อน และต้มให้เดือดต่อไปอีก 30 นาที จึงจะขจัดสารตัวนี้ออกไปได้ ไม่เช่นนั้นเท่ากับว่าเรากำลังดื่มน้ำที่มียาพิษเข้าไป อันที่จริงในระบบเผาผลาญในร่างกายของคนเรา น้ำที่เราต้องการมิเพียงต้องการน้ำที่บริสุทธิ์เท่านั้น ยังต้องการแร่ธาตุและธาตุปริมาณน้อยที่ร่างกายต้องการด้วย โดยเฉพาะในขณะที่เหงื่อออกมากจากการออกกำลังกายที่ออกแรงมาก ยิ่งต้องการได้รับแร่ธาตุและธาตุปริมาณน้อยที่ร่างกายต้องการ ในปริมาณมากกว่าปกติ ดังนั้นน้ำที่อุดมด้วยแร่ธาตุจึงเป็นน้ำที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ว่าเนื่องจากเราต้องหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำที่ผ่านจากการได้รับสารพิษมาก่อน จึงเกิดความเคยชินในการจัดการกับน้ำด้วยวิธีที่ไม่ดี อย่างเช่นต้มน้ำให้เดือด ลองมาดูกันว่าเราได้ปลูกฝังความเคยชินที่ไม่ดีไว้อย่างไรบ้าง ปัจจุบันมีเครื่องกรองน้ำมากมายหลายประเภท ได้แก่การกรองด้วยระบบกลั่น ระบบ RO ระบบแยกด้วยกรดด่าง และระบบอิเล็กโทรไลต์ น้ำกรองที่ทำด้วยระบบกลั่นและระบบ RO นับว่าเป็นน้ำที่มีความบริสุทธิ์มาก แต่น้ำสะอาดที่เป็นน้ำบริสุทธิ์เป็นน้ำที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายหรือไม่ น้ำบริสุทธิ์เป็นน้ำที่ขาดแคลนแร่ธาตุมากที่สุด เพราะในส่วนประกอบของน้ำหลงเหลือแต่ไฮโดรเจนกับออกซิเจน จนแทบจะเหมือนน้ำกลั่น แร่ธาตุและไอออนแคลเซียมในน้ำมีค่าเกือบเท่ากับศูนย์ เมื่อเข้าสู่ร่างกายมันกลับดึงเอาไอออนแคลเซียม แร่ธาตุและธาตุปริมาณน้อยในร่างกายไปใช้ ในการรวมตัวเป็นน้ำที่สมบูรณ์ เมื่อฟื้นคืนสู่น้ำที่มีสภาพสมบูรณ์แล้วไอออนแคลเซียม แร่ธาตุและธาตุปริมาณน้อย จะคืนสู่ร่างกายได้ก็จริง แต่คืนได้เพียง 70% เท่านั้น ที่เหลือจะถูกขับออกจากร่างกายไป เมื่อดื่มหรือรับประทานในระยะยาวจะทำให้ร่างกายสูญเสียไอออนแคลเซียมและแร่ธาตุอย่างร้ายแรง และนำไปสู่ภาวะกระดูกพรุน นานๆเข้าก็จะทำให้ร่างกายขาดความสมดุล หากนำน้ำแร่ไปผ่านกระบวนการทำความสะอาดด้วยวิธีอิเล็กโทรไลต์อาจทำให้เกิดน้ำที่มีโลหะหนักเข้มข้น แท้จริงแล้วน้ำที่ดูใสสะอาดไม่ใช่ว่าจะเป็นน้ำสะอาดเสมอไป น้ำแร่ก็ดี น้ำบรรจุขวดก็ดี แม้กระทั่งน้ำจากเครื่องกรองที่ให้บริการในราคาประหยัดก็ดี ดูก็สะอาดดี แต่มีปัญหาไม่น้อย อย่างเช่นขวดที่บรรจุน้ำแร่ที่ทำด้วย PVC เพราะน้ำในขวดจะปนเปื้อนด้วยของที่เป็นเส้นใยมากมาย เมื่อดื่มเข้าสู่ร่างกายก็จะเป็นโทษ ฉะนั้นการดื่มน้ำจะต้องดื่มน้ำสดจึงจะดี น้ำที่บรรจุขวดเมื่อไม่หมดนำกลับไปบ้านแล้วทิ้งไว้ในขวดมิได้อยู่ในภาวะของสุญญากาศ เชื้อโรคในอากาศก็จะเข้าไปอยู่ในขวด ไม่เพียงแต่ทำให้ไม่สด ยังทำให้เกิดเชื้อโรคอีกด้วย